วันนี้มาโชว์ผิวหน้านะคะ เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ที่แบบผิวหน้าใสขึ้นไวมากและปลอดภัยนะคะ ดีกว่าไปฉีดคลินิกนะคะ เข็มละ 1,500 นะคะ คอร์สหนึ่งเป็นหมื่น ตัวนี้เนี่ยเห็นผลไวกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าหลังกิน 1 ชั่วโมงนะคะ มันจะดึงเอากลูต้าในตัวเราเองนะคะ ออกมาใช้ถึง 58% ถึง 100% นะคะ ตัวนี้นะคะให้ผลดีกว่าวิตามินซี 160 เท่าเลยนะคะ แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ เห็นผลหลังจากกิน 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นน้ำมันมะกอก virgin นำเข้าจากประเทศสเปนนะคะทุกคน เพิ่ม HDL ไขมันดี ค่า LDL ไขมันเลวนะคะ ก็คือไม่เสี่ยงความดันหัวใจนะคะ ลดเบาหวาน 40% นะคะ ลดโรคหัวใจ 58% นะคะ ยับยั้งมะเร็งไม่ให้เติบโตแพร่กระจายไปยังจุดอื่นนะคะ ไม่เสี่ยงมะเร็งหัวใจความดันเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ใครอยากสวยและสุขภาพดีไร้สารพิษตกค้างดูแลกันไปยาวๆ สวยอ่อนเยาว์สุขภาพดีกิฟฟารีนนะคะ เพียง 660 บาท 30 แคปซูลตกวันละ 22 บาทนะคะ ประหยัดกว่าไปคลินิกนะคะ ซื้อคอร์สเป็นหมื่นเลยนะคะ